หัวข้อที่ 6.6 นะคะ บทบาทของผู้ใหญ่ สรุปและการนำไปใช้ เรามาดูบทบาทของผู้ใหญ่กันก่อนนะคะ ข้อ 1 ผู้ใหญ่จัดเตรียมสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมและส่งเสริมพัฒนาการของเด็ก ข้อ 2 นำเสนอกิจกรรม ข้อ 3 ให้โอกาสและให้เวลาเด็กในการทำกิจกรรมหรือกิจวัตรประจำวัน ข้อ 4 พูดคุยสนทนากับเด็กอยู่เสมอเมื่อมีโอกาสเพื่อสร้างความผูกพัน ข้อ 5 สังเกตเด็กและสิ่งแวดล้อม ข้อ 6 เป็นตัวอย่างที่ดีในการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น การควบคุมอารมณ์ การแก้ปัญหา เป็นต้นนะคะ ข้อ 7 แสดงการรับรู้ เข้าใจ และแนะแนวทางแก้ปัญหาเมื่อเด็กมีอารมณ์ หรือพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ ข้อ 8 ข้อสุดท้ายแต่ไม่ใช่ท้ายที่สุดนะคะ อ่อนโยนและหนักแน่นในสิ่งที่อนุญาตให้เด็กทำได้หรือทำไม่ได้ สรุปและการนำไปใช้นะคะ แน่นอนว่าสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมต่อพัฒนาการของเด็กนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่ง ผู้ใหญ่จึงมีหน้าที่จัดเตรียมสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมต่อพัฒนาการ และส่งเสริมวินัยเชิงบวกของเด็กนะคะ ข้อ 2 ให้โอกาสให้เวลาแก่เด็กตั้งแต่การเลือกกิจกรรมและการทำกิจกรรม ข้อ 3 มีปฏิสัมพันธ์ที่เหมาะสมกับเด็ก ทั้งภาษาพูดและภาษากาย ซึ่งจะช่วยส่งเสริมพัฒนาการโดยรวมของเด็กได้อย่างดีนะคะ ข้อสุดท้ายแต่ยังไม่ใช่ท้ายที่สุดนะคะ นอกจากดูแลเด็กแล้ว ครูหรือผู้ดูแลเด็กควรได้มีโอกาสดูแลตัวเองด้วยนะคะ